สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปิยธิดาแก้วไพศาลนะคะ รหัสนักศึกษานะคะ หกห้าสองสองแปดสามสองห้าหนึ่งศูนย์เก้า สาขารัฐศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นของรายวิชาสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ เป็นการนำเรื่องราวที่เป็นสารสนเทศมาเล่าให้ฟังค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเปงจาน มีพระราชาพระนามว่าท้าวกุศราช มีมเหสีชื่อนางจันทา ท้าวกุศราชมีพระขนิษฐาชื่อนางสุมณฑา ซึ่งถูกยักษ์กุมภัณฑ์ลักพาไปเป็นชายา โดยที่ท้าวกุศราชไม่สามารถจะทำอะไรได้ อยู่มาไม่นานมเหสีทรงตั้งครรภ์และประสูติออกมาเป็นพระโอรสทุกพระองค์ พระมเหสีนางจันทราประสูติโอรสออกมาเป็นราชสีห์โดยมีชื่อว่าสีโห ส่วนพระชายาองค์สุดท้องประสูติโอรสชื่อว่าสินไซและมีสังเป็นอาวุธติดมือมาพร้อมกับสินไซ ตอนที่พระองค์ประสูติโหรได้ทำนายไว้ว่า พระโอรสสินไซมีบุญญาธิการมาก สามารถปราบยักษ์และศัตรูได้ทั่วจักรวาล พี่สาวทั้งหกรู้สึกอิจฉาน้องสาวมาก จึงติดสินบนให้หมอโหรทำนายเท็จกราบทูลท้าวกุศราชว่าพระโอรสสินไซนั้นจะนำความวิบัติมาสู่บ้านเมือง ท้าวกุศราชจึงจำยอมขับไล่โอรสสินไซพร้อมกับพระมารดาออกจากเมือง และท้าวสีโหโอรสพระมเหสีจันทราก็ขอติดตามสินไซไปด้วย กาลเวลาผ่านไปทั้งหกกุมารเจริญวัยและได้เสด็จประพาสป่ามาพบกระท่อมของสินไซและพระมารดา สินไซได้แสดงอภินิหารให้กุมารทั้งหกชม วันหนึ่ง กุมารทั้งหกมาติดสินบนให้สินไซเรียกสัตว์ป่าเข้าเมือง เมื่อท้าวกุศราชผู้เป็นบิดาเห็นดังนั้น จึงมีคำสั่งให้กุมารทั้งหกไปติดตามหานางสุมณฑาที่ยักษ์ลักพาไป พระกุมารทั้งหกจึงอ้อนวอนให้สินไซช่วยเหลือไปตามหาพระเจ้าอา เมื่อสินไซและกุมารทั้งหกยกทัพไปถึงฝั่งมหาสมุทร สินไซขี่ท้าวสีโหเหาะไปจนถึงเมืองยักษ์ และได้พบกับนางสุมณฑา กล่าวถึงยักษ์กุมภัณฑ์ผู้เป็นสามีของนางสุมณฑา เมื่อกลับเข้าเมืองแล้วทราบว่ามีมนุษย์อยู่ในปราสาท จึงตามหาจนพบสินไซ ทั้งสองรบกันด้วยศาสตร์ศิลป์ต่างๆนานา ในที่สุด สินไซก็ฆ่ายักษ์กุมภัณฑ์ได้ และได้เดินทางไปยังเมืองนาค และเล่นพนันเอาเมืองกับท้าววิรุฬนาถ ท้าววิรุฬนาถแพ้ยอมยกเมืองให้ แต่ไม่ยอมให้นางสุดาจันทร์ ทั้งสองจึงรบกัน สินไซชิงนางไปได้ จึงพานางสุดาจันทร์และนางสุมณฑากลับมายังฝั่งมหาสมุทรที่กุมารทั้งหกตั้งทัพคอยอยู่ กุมารทั้งหกหาอุบายฆ่าสินไซ เมื่อได้โอกาสจึงผลักสินไซตกเหว พร้อมกับสีโห หกกุมารจึงยกทัพกลับเมืองพานางสุมณฑาและนางสุดาจันทร์เข้าเมือง ระหว่างทาง นางสุมณฑาเป็นห่วงสินไซมาก จึงนำผ้าสไบไปแขวนไว้แล้วอธิษฐาน หากสินไซยังมีชีวิตอยู่ ขอให้นางได้พบกับผ้าผืนนี้อีกครั้ง เมื่อหกกุมารยกทัพกลับถึงเมือง ท้าวกุศราชผู้เป็นบิดาทรงดีพระทัยมาก จึงจัดงานเฉลิมฉลองเป็นการใหญ่ วันหนึ่ง มีพ่อค้าสำเภาได้พบผ้าสไบจึงนำมาถวายท้าวกุศราช เมื่อนางสุมณฑาเห็นผ้าของตนที่อธิษฐานไว้ จึงทราบว่าสินไซยังมีชีวิตอยู่ จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ท้าวกุศราชฟัง ท้าวกุศราชจึงจัดงานเฉลิมฉลองพระนครเจ็ดวันเจ็ดคืน เพื่อออกอุบายให้สินไซมาเที่ยวงานเฉลิมฉลอง และให้นางสุมณฑาคอยติดตามดูคนมาเที่ยวงานเพื่อตามหาสินไซ ฝ่ายสินไซผู้ถูกผลักตกเหวนั้นก็ร้อนไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์ได้ลงมาช่วยชุบชีวิต แล้วได้กลับไปอยู่กับพระมารดาตามเดิม และเมื่อมีงานฉลองพระนคร สินไซก็ได้ไปเดินเที่ยว นางสุมณฑาพบเข้า จึงให้เข้าเฝ้าท้าวกุศราช ท้าวกุศราชสอบถามความจริงจึงสั่งให้ประหารหมอโหรและขับไล่พระกุมารทั้งหกและพระชายาทั้งหกให้ไปอยู่เมืองจำปา ท้าวกุศราชมีรับสั่งให้จัดขบวนราชรถไปรับพระชายาและสินไซเข้าเมือง ต่อมาไม่นาน ท้าวกุศราชได้ยกบ้านเมืองให้แก่สินไซ ซึ่งสินไซก็ได้ครองราชย์ปกครองราษฎรอยู่ในทศพิธราชธรรมสืบมา
นิทานเรื่องนี้นะคะมีที่มาจากวรรณกรรมหรือนิทานพื้นบ้านของประเทศลาวค่ะ ข้อคิดที่ได้คือ เมื่อถึงคราวที่มีปัญหาพี่จะออกมาช่วยเหลือน้อง และเมื่อทุกอย่างราบรื่น พี่ก็จะกลับไปอยู่ยังที่เดิมของพี่ ดังสินไซและสีโห จากเรื่องราวที่ได้เล่ามา จะสังเกตได้ว่าตอนจบนั้นไม่ได้กล่าวถึงสีโหเลย ที่ได้ไปช่วยออกรบสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย